สวัสดีครับเพื่อนนักลงทุนทุกท่าน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการเทคโนโลยีเพื่อการลงทุนอีกครั้งครับ ผมรับหน้าที่ดำเนินรายการและพาพวกเราไปเจาะลึกโลกของเทคโนโลยีที่ส่งผลโดยตรงต่อกระเป๋าเงินของคุณ วันนี้เรามาเจอกันในช่วงปลายเดือนธันวาคมปี 2025 ครับ เป็นช่วงเวลาที่หลายคนอาจจะกำลังพักผ่อนฉลองปีใหม่ แต่ในโลกเทคโนโลยีและการลงทุน กลับมี big deal และความเคลื่อนไหวระดับแผ่นดินไหวเกิดขึ้นติดต่อกันจนเรานั่งไม่ติดเลยทีเดียว ถ้าคุณคิดว่าปีที่ผ่านมา AI บูมจนถึงจุดสูงสุดแล้ว ผมต้องบอกว่าคุณคิดผิดครับ เพราะสิ่งที่เราเห็นในสัปดาห์สุดท้ายของปีนี้ มันคือสัญญาณว่าเกมเพิ่งจะเริ่มเท่านั้น ลองจินตนาการดูนะครับ Nvidia เจ้าตลาดชิป AI ตัดสินใจควักเงินสด 20,000 ล้านเหรียญ หรือเกือบ 7 แสนล้านบาท ซื้อสินทรัพย์ของคู่แข่งตัวฉกาจอย่าง Groq และในขณะเดียวกัน แซม ออลมันแห่ง OpenAI ก็ออกมาเปิดเผยแผนโครงสร้างพื้นฐานมูลค่า 1.4 ล้านล้านเหรียญ ใช่ครับ ล้านล้าน trillion with a T เกิดอะไรขึ้น ทำไมตัวเลขเม็ดเงินมันถึงมหาศาลขนาดนี้ และที่สำคัญที่สุด มันแปลว่าโอกาสในการลงทุนรอบใหม่กำลังจะมาถึง หรือฟองสบู่กำลังจะแตกกันแน่ วันนี้เราจะมาแกะรอยเรื่องราวทั้งหมดนี้ไปด้วยกันครับ ก่อนจะลงลึก ผมขอปูภาพรวมให้ทุกคนเห็นตรงกันก่อนครับ ตลอดปี 2025 ที่ผ่านมา เราเห็นการแข่งขันที่ดุเดือดมากในสมรภูมิ AI แต่ถ้าจะสรุปธีมของปีนี้สั้นๆ มันคือคำว่า การเปลี่ยนผ่านจาก Training สู่ Inference เดี๋ยวผมขยายความคำศัพท์เทคนิคนี้นิดนึงครับ เวลาเราพูดถึง AI มันมีกระบวนการหลักๆ อยู่ 2 ช่วง ช่วงแรกคือ Training หรือการฝึกสอน คือการเอาข้อมูลมหาศาลป้อนเข้าไปให้ AI เรียนรู้ ช่วงนี้ต้องใช้ชิปที่ทรงพลังมาก ซึ่ง Nvidia ครองตลาดนี้อยู่แบบเบ็ดเสร็จ เปรียบเหมือนการสร้างสมองครับ ช่วงที่ 2 คือ Inference หรือการใช้งานจริง คือตอนที่คุณพิมพ์ถาม ChatGPT แล้วมันตอบกลับมา หรือตอนที่ AI ขับรถยนต์อัตโนมัติ ช่วงนี้เน้นความเร็วและประหยัดไฟ เปรียบเหมือนการใช้สมองคิดและตอบโต้ ที่ผ่านมา Nvidia รวยมหาศาลจากการขายชิปไปทำ training ครับ แต่ในปี 2026 ที่กำลังจะมาถึง ตลาดกำลังจะเปลี่ยนไปโฟกัสที่ Inference แทน เพราะคนเริ่มใช้ AI มากกว่าสร้าง AI และนี่คือจุดเริ่มต้นของดราม่าทั้งหมดที่เราจะคุยกันวันนี้ครับ เรื่องแรก Nvidia กับดีลช็อกโลก เรื่องที่ 2 แผนครองโลกของ OpenAI และภัยคุกคามจากจีน และเรื่องที่ 3 สนามรบใหม่ที่ไม่ได้อยู่บนโลก แต่อยู่บนดวงจันทร์
มาเริ่มกันที่เรื่องแรกที่เป็น Talk of the Town ที่สุดในตอนนี้ครับ นั่นคือ Nvidia ซื้อสินทรัพย์ของ Groq มูลค่า 20,000 ล้านเหรียญ เพื่อนๆที่ตามข่าวอาจจะงงว่า Groq คือใคร ทำไม Nvidia ถึงต้องกลัวจนต้องยอมจ่ายแพงขนาดนี้ Groq เป็นสตาร์ทอัพที่ก่อตั้งโดยคุณโจนาธาน รอส อดีตวิศวกรของ Google คนที่สร้างชิป TPU ให้ Google นั่นแหละครับ Groq ไม่ได้ทำ GPU เหมือน Nvidia แต่เขาทำสิ่งที่เรียกว่า LPU หรือ Language Processing Unit ความแตกต่างคืออะไร ให้เปรียบเทียบแบบนี้นะครับ GPU ของ Nvidia เหมือนรถบรรทุกที่ขนของได้เยอะมาก ทรงพลังมาก เหมาะกับการขนข้อมูลมหาศาลไปฝึก AI แต่ LPU ของ Groq เหมือนรถสปอร์ต F1 ครับ มันไม่ได้ขนเยอะ แต่มันวิ่งเร็วมาก ในโลกของการใช้งานจริง Inference เวลาเราคุยกับ AI เราไม่อยากรอ 3-4 วินาทีใช่ไหมครับ เราอยากให้มันตอบทันที ยิ่งถ้าเป็น AI ที่ต้องตัดสินใจแทนเรา หรือ AI ที่คุยกับ AI ด้วยกันเอง ความเร็วระดับเสี้ยววินาที หรือ latency ต่ำๆ คือเรื่องคอขาดบาดตาย และนี่คือจุดที่ Groq ทำได้ดีกว่า Nvidia มากๆ ทีนี้ข่าวมันน่าสนใจตรงที่ว่า Nvidia ไม่ได้ซื้อบริษัท Groq ทั้งหมดนะครับ แต่เป็นการซื้อสินทรัพย์ทางปัญญาที่ IP และดึงตัวทีมงานวิศวกร รวมถึงตัวคุณโจนาธาน รอส ผู้ก่อตั้ง ไปทำงานที่ Nvidia ส่วนตัวธุรกิจ Groq Cloud ยังคงเปิดให้บริการแยกต่างหาก ทำไมต้องทำท่านี้ คำตอบคือง่ายมากครับ กฎหมายผูกขาดการค้า Antitrust ถ้า Nvidia ซื้อคู่แข่งทั้งบริษัท รัฐบาลทั่วโลกคงไม่ยอมแน่ ๆ เพราะ Nvidia ใหญ่เกินไปแล้ว การซื้อแค่เทคโนโลยีและดึงคนเก่งไป จึงเป็นทางออกที่ฉลาดเกมโกงที่สุด สำหรับนักลงทุน ดีลนี้บอกอะไรเรา มันบอกว่า Nvidia มองเห็นอนาคตครับ เจนสันหวง CEO ของ Nvidia รู้ดีว่ายุคต่อไปคือยุคของ Agentic AI หรือ AI ที่เป็นตัวแทนทำงานให้เรา ซึ่งมันต้องการความเร็วสูงมาก และ GPU แบบเดิมอาจจะไม่ตอบโจทย์ที่สุด การได้เทคโนโลยี LPU ของ Groq เข้าไป จะทำให้ Nvidia มีสินค้าครบวงจร ตั้งแต่ชิปสำหรับฝึกสอน Training ไปจนถึงชิปสำหรับการใช้งานความเร็วสูง Inference นี่คือการปิดประตูตีแมวครับ ใครที่หวังว่าจะมีคู่แข่งขึ้นมาโค่นบัลลังก์ Nvidia ในเร็วๆนี้ อาจจะต้องคิดใหม่ เพราะตอนนี้ Nvidia ไม่ได้มีแค่พลัง แต่มีความเร็วอยู่ในมือด้วยแล้ว
ขยับมาที่เรื่องที่ 2 ซึ่งใหญ่ไม่แพ้กันครับ คือเรื่องของ OpenAI และ Sam Altman ล่าสุด Sam Altman ให้สัมภาษณ์กับคุณ Alex Kantrowitz ในรายการ Big Technology Podcast เนื้อหาดุเดือดมากครับ ประเด็นแรก Sam Altman พูดถึง Code Red หรือสถานการณ์ฉุกเฉินใน OpenAI สาเหตุมาจากการเปิดตัวของ Gemini 3 จากฝั่ง Google และคู่แข่งจากจีนอย่าง DeepSeek ที่พัฒนาขึ้นมาจนน่ากลัว แซมยอมรับตรงๆว่า ตอนนี้ OpenAI ไม่ได้นำห่างคู่แข่งแบบไม่เห็นฝุ่นเหมือนเมื่อก่อนแล้ว เขาต้องกลับมาเร่งเครื่องพัฒนา GPT 5.2 อย่างหนัก แต่นั่นไม่ใช่ประเด็นที่น่าตกใจที่สุดครับ สิ่งที่ทำให้นักลงทุนต้องหูผึ่ง คือตัวเลข 1.4 ล้านล้านเหรียญ หรือ 1.4 trillion dollars แซม ออตแมนพูดถึงแผนการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานหรือ Infrastructure สำหรับ AI มูลค่ามหาศาลขนาดนี้ เพื่อรองรับอนาคตในปี 2026 ถึง 2030 คำถามคือ เขาจะเอาเงินไปทำอะไรเยอะขนาดนั้น แซมอธิบายว่าเป้าหมายของ AI ยุคต่อไป ไม่ใช่แค่แชทบอทถามตอบ แต่คือ scientific discovery หรือการค้นพบทางวิทยาศาสตร์ เขาต้องการให้ AI ช่วยคิดค้นยาใหม่ วัสดุศาสตร์ใหม่ หรือแก้โจทย์ฟิสิกส์ยากๆ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ต้องใช้พลังประมวลผลหรือ compute มหาศาลกว่าที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้เป็นร้อยเป็นพันเท่า แซมเปรียบเทียบให้ฟังน่าสนใจครับ เขาบอกว่าถ้าเราคิดว่าสมองมนุษย์ประมวลผลได้จำนวนหนึ่ง ในอนาคต บริษัทหนึ่งแห่งจะมี AI ที่ประมวลผลได้มากกว่าสมองของมนุษย์ทั้งโลกรวมกันหลายเท่าตัวต่อวัน นี่คือวิสัยทัศน์ที่บ้าคลั่งแต่ก็น่าตื่นเต้นครับ แต่ในมุมของนักลงทุน ความเสี่ยงมันอยู่ที่ capability overhang หรือภาวะความสามารถล้นเกิน แซมยอมรับว่าโมเดล AI ตอนนี้อย่าง GPT 5.2 เก่งกว่าที่มนุษย์จะเอาไปใช้งานได้ทัน บริษัทต่างๆ ยังปรับตัวไม่ทัน ยังใช้ AI ไม่คุ้มค่า ถ้า OpenAI สร้างโรงไฟฟ้า สร้าง Data Center มหาศาล แต่คนยังใช้ไม่ทัน รายได้จะมาจากไหน นี่คือความเสี่ยงเรื่องหนี้สินที่เริ่มมีคนกังวลครับ อย่างไรก็ตาม แซมยืนยันว่า ความต้องการหรือ demand ยังไงก็มีมหาศาล และเขาพร้อมจะเดิมพันกับมัน
เรื่องสุดท้ายผมอยากพาพวกเราออกจากพื้นโลกไปสู่เศรษฐกิจอวกาศ Space Economy ทำไมรายการเทคโนโลยีต้องพูดเรื่องอวกาศ เพราะในปี 2025 นี้ อวกาศไม่ใช่แค่เรื่องของการสำรวจทางวิทยาศาสตร์อีกต่อไป แต่มันคือเขตเศรษฐกิจใหม่ New Economic Zone ที่มีมูลค่ามหาศาลครับ ข่าวใหญ่ที่สุดคือการที่คุณเจรัดไอแซคแมน เศรษฐีพันล้านผู้ก่อตั้ง Shift 4 Payments และนักบินอวกาศเอกชน ได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้อำนวยการ NASA NASA Administrator คนใหม่ นี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญมากครับ เพราะเจรัดไม่ใช่ข้าราชการ แต่เขาคือนักธุรกิจที่เคยบินไปอวกาศจริง และเคยเดินในอวกาศ Spacewalk มาแล้ว ในภารกิจ Polaris Dawn การที่คนแบบนี้มาคุม NASA แปลว่ายุคของความล่าช้าแบบราชการกำลังจะจบลง และยุคของความเร็วแบบเอกชนกำลังจะเข้ามาแทนที่ ในการสัมภาษณ์ล่าสุด คุณเจรัดพูดถึง One Big Beautiful Bill กฎหมายงบประมาณฉบับใหม่ที่อัดฉีดเงินมหาศาล เป้าหมายไม่ใช่แค่ไปปักธงแล้วกลับ แต่คือการตั้งถิ่นฐานถาวร Permanent Settlement บนดวงจันทร์ โดยมี 3 ปัจจัยขับเคลื่อนหลักที่นักลงทุนต้องรู้ครับ
ภูมิรัฐศาสตร์ geopolitics มันคือการแข่งขันโดยตรงกับจีนครับ จีนมีแผนสร้างสถานีวิจัยบนดวงจันทร์เช่นกัน สหรัฐจึงยอมไม่ได้ เพราะใครคุมดวงจันทร์ได้คุมจุดยุทธศาสตร์ High Ground ของวงโคจรโลก ทั้งเรื่องความมั่นคงและการสื่อสาร เหมืองแร่พลังงาน Energy Mining บนดวงจันทร์มีแร่ที่ชื่อว่าฮีเลียม 3 มหาศาลครับ เจ้าฮีเลียม 3 นี่คือจอกศักดิ์สิทธิ์ของพลังงานฟิวชั่น Fusion Energy ที่สะอาดและให้พลังงานมหาศาล โลกเรามีน้อยมาก แต่ดวงจันทร์มีเพียบ นี่คือแหล่งน้ำมันแห่งอนาคตครับ Data Centers in Space ข้อนี้สำคัญสุดสำหรับวงการ tech ครับ เราคุยกันเรื่อง AI กินไฟ กินน้ำ และสร้างความร้อนใช่ไหมครับ คุณแจรัดเสนอไอเดียการย้าย Data Center ไปตั้งในวงโคจร หรือบนดวงจันทร์ ข้อดีคือ อวกาศมันเย็นจัด ช่วยระบายความร้อนได้ฟรี ๆ โดยไม่ต้องใช้แอร์ และที่สำคัญคือแสงอาทิตย์บนอวกาศมีให้ใช้เกือบตลอด 24 ชั่วโมง ถ้าอยู่ในวงโคจรที่เหมาะสม ไม่มีกลางวันกลางคืน ไม่มีเมฆบัง นี่คือแหล่งพลังงานสะอาดที่ไม่มีวันหมดสำหรับ AI ภาพอนาคตคือ NASA จะเปลี่ยนบทบาทจากผู้สร้างจรวด เป็นลูกค้ากระเป๋าหนักที่จ้างบริษัทเอกชนอย่าง SpaceX Starship Blue Origin Rocket Lab Firefly Aerospace และบริษัทเอกชนอื่น ๆ ให้ทำหน้าที่ขนส่งและสร้างโครงสร้างพื้นฐานเหล่านี้แทน นี่คือโอกาสของภาคเอกชนเต็ม ๆ ครับ
เอาละครับ ฟังมาทั้งหมดนี้แล้วมันแปลว่าอะไรสำหรับพอร์ตการลงทุนของคุณ ผมขอสรุปเป็น 3 ประเด็นหลักที่คุณต้องจับตามองในปี 2026 ครับ 1. หุ้นกลุ่มเซมิคอนดักเตอร์ Nvidia ยังคงเป็นราชา แต่สังเวียนเปลี่ยน ดีลการซื้อ Groq ทำให้ Nvidia ปิดจุดอ่อนเรื่อง Inference ไปได้เปราะหนึ่ง ใครที่ถือหุ้น Nvidia อยู่ นี่คือข่าวดีในระยะยาวครับ เพราะมันแสดงถึง moat หรือคูเมืองที่กว้างขึ้น แต่อย่าลืมมองหาหุ้นกลุ่ม ASIC หรือชิปเฉพาะทางอื่น ๆ ด้วย เพราะตลาดยังต้องการชิปที่ถูกและเร็วสำหรับงานเฉพาะเจาะจง ไม่ใช่ทุกคนจะซื้อ Ferrari หรือ Nvidia ไปจ่ายตลาด บางคนอาจจะแค่ต้องการมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า 2. ทีม Infrastructure และ Utilities คือพระเอกตัวจริง ถ้าแซม อัลต์แมนจะสร้าง AI มูลค่า 1.4 ล้านล้านเหรียญ เงินส่วนใหญ่ไม่ได้ไปที่ค่าจ้างโปรแกรมเมอร์นะครับ แต่มันไปที่ค่าปูน ค่าเหล็ก และค่าไฟ หุ้นกลุ่มโรงไฟฟ้า กลุ่มก่อสร้าง Data Center และกลุ่มระบบระบายความร้อน คือกลุ่มที่ได้ประโยชน์เนื้อเนื้อเน้นๆ ไม่ว่า AI ตัวไหนจะชนะ สงครามนี้ต้องใช้ไฟครับ 3. Sovereign AI และ Space Economy สนามใหม่ที่นักลงทุนรายย่อยเข้าถึงได้ สำหรับข้อนี้ผมขอขีดเส้นใต้หนาๆเลยว่า Space Economy ไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไปครับ หลายคนอาจคิดว่าการลงทุนในอวกาศมีแต่เจ้าใหญ่อย่าง SpaceX ที่ยังไม่เข้าตลาด แต่จริง ๆ แล้วตอนนี้มีบริษัทอวกาศที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ Public Companies พร้อมให้คุณซื้อขายได้ผ่านแอปในมือถือจำนวนมากแล้วครับ
ไม่ว่าจะเป็นบริษัทที่สร้างดาวเทียม บริษัทที่ทำระบบสื่อสารอวกาศ หรือบริษัทที่สร้างยานลงจอดบนดวงจันทร์ พวกนี้คือบริษัทมหาชนที่รอรับอานิสงส์จากงบประมาณ One Big Beautiful Bill เต็มๆ ดังนั้นอย่ามองข้ามหุ้นกลุ่มนี้เพียงเพราะคิดว่าเป็นเรื่องของมหาเศรษฐี เงินลงทุนระดับรัฐบาลกำลังจะไหลลงมาสู่บริษัทในตลาดเหล่านี้ และนี่คือโอกาสที่เปิดกว้างสำหรับนักลงทุนรายย่อยอย่างพวกเราทุกคนครับ สุดท้ายนี้ผมอยากฝากข้อคิดไว้หน่อยครับ เรากำลังอยู่ในจุดตัดที่น่าเหลือเชื่อ ระหว่างความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีที่ก้าวกระโดด กับขีดความสามารถในการปรับตัวของมนุษย์ แซม อัลต์แมนบอกว่าเราอาจจะมี AI ที่ฉลาดกว่ามนุษย์ในปี 2026 แต่จอนาธาน รอส ผู้ก่อตั้ง Groq บอกว่าเราเพิ่งจะอยู่ในยุคแท่นพิมพ์ของ AI เท่านั้น คือเพิ่งเริ่มต้นมากๆ ในฐานะนักลงทุน ความเสี่ยงสูงสุดไม่ใช่การตกรถครับ แต่คือการกระโดดขึ้นรถที่วิ่งเร็วเกินไปโดยไม่รัดเข็มขัด ปี 2026 จะเป็นปีที่ผันผวนแน่นอน การลงทุนในเทคโนโลยีต้องดูที่กำไรที่จับต้องได้ และการใช้งานจริงมากกว่าแค่ความฝัน จับตาดูการผนวก Groq เข้ากับ Nvidia ให้ดี และรอดูว่าแผน 1.4 ล้านล้านของแซม อัลต์แมนจะเริ่มตอกเสาเข็มเมื่อไหร่ สำหรับวันนี้ข้อมูลอัดแน่นเต็มอิ่ม หวังว่าจะเป็นประโยชน์ในการวางแผนลงทุนรับปีใหม่ของทุกท่านนะครับ พบกันใหม่ในตอนหน้ากับรายการเทคโนโลยีเพื่อการลงทุน ช่องไอเดียลงทุน ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ
เพื่อนๆนักลงทุนสามารถสนับสนุนช่องไอเดียลงทุน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานได้ด้วย 4 ช่องทางง่ายๆ ดังนี้ 1. กดติดตามกดไลค์กดแชร์ หรือคอมเมนต์ใต้คลิป 2 สมัครเป็นสมาชิกช่องเพียง 50 บาทต่อเดือนเท่านั้น 3 ผ่าน QR Code พร้อมเพย์ตามที่แสดงในหน้าจอนี้ และ 4 ผ่านปุ่ม Super Thanks ขอบคุณมากๆครับ